กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ เริ่มเดือนใหม่ครับ วันที่ 1 ครับพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2568 ครับ EP ที่ 1 ครับมาใหม่ๆสวยๆเลยครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับนั่งช้างครับ นั่งช้างเอราวัณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่3ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับ เมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลังกระดานครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่5ครับ เป็นพระสมเด็จไม้งิ้วดำแกะครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำครับ รายการที่6ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ฝั่งเม็ดแร่เลยครับ ฝั่งเม็ดแร่ครับ เนื้อดินดำๆเลยครับ อยู่ในตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ หลังยันลึลือครับน่าจะเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ เมืองสมุทรปราการครับ รายการที่8ครับเป็นแหวนครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับแหวน 18K ครับ ไม่ดำไม่ลอกครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับแก่งๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่2ครับ เป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับหลังรอ5ครับ เลี่ยมกรอบสีครับพร้อมบูชาครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับวัดพิกุลทองครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีเม็ดไข่ปลาด้วยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆครับด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ครับ ต่อโค้ดรูปเจดีย์ครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับเนื้อจัดจ้านเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจ ไม่ได้แล้วครับ รายการที่16ครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงครับ วัดบ้านขอมครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับเป็นตามดเลยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆเลยครับเกศทะลุซุ้มครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญลักคังหลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ นุ่มๆเนียนๆเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักปิดทองครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 23 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์กีบบัวครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระสมเด็จหินหยกครับ หินหยกแกะครับ น่าจะเป็นพิมพ์นางพญาครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ เป็นพระกู่ครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคาบกุด้วยครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ ปั๊มหมึกตายางครับรูปเจดีย์ครับ รายการที่ 28 ครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่ครับ เหรียญเนื้ออันปาก้าครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญที่ระลึกครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแดงๆเลยครับ เนื้อแดงๆรักแดงๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ เนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นเหรียญ พ่อขุนรามคำแหงครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับพลาสติกครับ รายการที่ 32 ครับเป็นรูปหล่อโบราณพ่อคล้ายครับ หลวงพ่อคล้ายครับ ก้นอุครับ ก้นโตอุครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยครับ รายการที่ 34 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยคมสวยมันเลยครับ รายการที่ 35 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเกศทะลุซุ้มครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับช็อตเด็ดครับ ใส่ไข่2ฟองครับนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่1ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ มาพร้อมตลับอันสวยงามครับราหูอมจันทร์ครับ รายการที่2ครับเป็นพระปิดตาครับ หลวงพ่อเสียบครับวัดเกาะครับ พระดีเมืองโคราชครับ เก่าสภาพใช้ครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธครับด้านหลังเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาสายเหนียวครับเมืองโคราชครับ หลวงพ่อเสียบครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงครับ วัดหน้าต่างนอกครับหลังสิงครับเก่าสภาพใช้ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกครับ วัดสาลีโขครับ อักขระเลขยันต์ทั้งเหรียญเลยครับดูแล้วเข้มขลังครับ เลี่ยมเก่าครับเลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ สวยงามวินเทจเลยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญฉลุครับ พระอุปชาอีครับวัดสัตหีบครับ เก่าไม่เก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ เลือนลางแทบมองไม่เห็นเลยครับ เหรียญฉลุหลวงพ่ออีครับ พระดีเมืองชนครับ รายการที่6ครับ เป็นพระปิดตาแกะครับ น่าจะเป็นเขี้ยวครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ใส่ตลับเก่าครับตลับทองเหลืองครับ ตลับโบราณครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่8ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณปางลีลาครับพิมพ์สองหน้าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโบ้ยครับวัดวังมะนาวครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ รายการที่9ครับเป็นเหรียญสแตมป์ครับ เลี่ยมเงินเก่าครับ จักรพรรดิมหาราชครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่10ครับ เป็นเขี้ยวเสือแกะครับ อยู่ในกระเช้าเงินครับ เนื้อจัดจัดจ้านจ้านมันมันเลยครับ เขี้ยวเสือมหาอำนาจมหาบารมีครับ มหานิยมครับมหาเสน่ห์ครับ มหาอุดครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ พร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่11ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ ใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับน่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ อยู่ในตลับพุกครับ รายการที่ 13 ครับเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยครับ อายุ 78 ปีครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นรูปเสือครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อนวลนวลนุ่มๆเลยครับเนียนๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆครับยามเช้าๆครับ มาใหม่ๆเลยครับ สวยงามวันเสี่ยงโชคครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ถูกใจได้เลยครับ ขอบคุณครับ